ลูกสะใภ้ในอนาคต เปิดนางเอกดังโผล่ร่วมโต๊ะ ครอบครัวพรประภา ฝากตัวเป็นสะใภ้คนโปรด ก่อนหน้านี้พกประธานวงพรประภาได้ไปร่วมงานแถลงข่าว เปิดตัวธุรกิจแบฟเฟอร์แคชที่บริษัทเงินเรื่องจิ๊บ จำกัด จากนั้นได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้สถานะหัวใจของเขาถือว่าโอเคเป็นโสด และใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานครั้นถามว่ายัง hurt เรื่องเลิกรากับอ้ำพัชราภาอยู่ไหม เขาก็บอก ใช้คำว่าเสียดายดีกว่า เพราะว่าจริงๆ ก็คบกันมานานแต่ผมว่าก็เป็น เรื่องปกติเพราะว่าพยายามกันมานานแล้ว คุณอ้ำเขาก็ดีแล้ว และไม่อย่างนั้นคงไม่ได้อยู่กันมานานอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ก็โอเค move on ได้สักพักแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นอะไรขนาดนั้น ส่วนที่ล่าสุดโดนจับตาความสัมพันธ์กับมารีเบอร์เนอร์เขาบอกเรื่องนี้งงมาก มาจากไหนผมงงมากเลยขออยู่สนุกๆของผมอย่างนี้ดีกว่า เพราะตอนนี้งานก็ค่อนข้างเยอะแล้ว เพื่อนๆก็อยู่กันเยอะทำงาน แล้วก็ออกไปเที่ยวตามประสาคนโสด เรื่องความสนิทสนมกับมารีเขาบอก จริงๆ ก็แค่รู้จักนะครับ จะบอกสนิทก็คงไม่ใช่ แต่ว่าก็เป็น เพื่อนรุ่นน้องดีกว่าเจอที่ไหนก็แค่สวัสดีทักทาย แล้วก็ต่างคนต่างเดินต่างไปเลยงงนิดนึงว่าข่าวมาจากไหนเรื่องที่มีคลิปเหมือนมีการร้องเพลงให้กัน เขาก็ว่าโอ๊ยผมเมาแล้ว ก็เป็น signature เพื่อนด่าทุกคนบอกว่าพอได้แล้ว พอดีอาจจะเป็นช่วงที่คลิปมาพอดีก็เลยเขียนกันสนุกเลยเนอะ บอกพลางยิ้มและทางด้านน้องชายเองเรียกได้ว่ารักหวานมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ คู่นี้สำหรับความรักของนางเอกดังแต้ว ณฐพร และนักธุรกิจหนุ่มตระกูล ดังไฮโซไนประไนที่เดี๋ยวนี้ดูคลั่งรักกันมากมีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นกันตลอด ส่วนจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เมื่อไหร่ก็ต้องลุ้นกัน ล่าสุดไฮโซไนก็ได้ควงสาวแต้วเจอกับครอบครัวพรประภาร่วมโต๊ะทานข้าวฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อพร้อมระบุว่า Early birthday lunch for our main man from Phoenix Love UDAD ด้านสาวแต้ว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดคุณพ่อแฟนหนุ่มเช่นกัน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นเรียบง่าย แถมดูครอบครัวฝ่ายชายก็รักสาวแต้วมากๆอีกด้วย